ในช่วงนี้ค่ะมีความรู้ที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะ ไม่กลัวล้มด้วยการป้องกันการล้มแบบบูรณาการ จะทำได้ยังไงบ้างนะคะ เริ่มพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกายภาพบำบัดภัครตีชัยวัฒน์คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์บุ๋มคะวันนี้มาชวนผู้สูงอายุ ช่วยส่งเสริมไม่ให้เขากลัวล้ม ด้วยการบูรณาการทำไมต้องเป็นแบบบูรณาการด้วยล่ะ
การดูแลแบบบูรณาการเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการดูแลแค่เรื่องกายอย่างเดียว มันจะมีเรื่องกายแล้วมีหลายมิติด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของจิตใจร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อการล้มของผู้สูงอายุทั้งสิ้น เมื่อกี้น้องตั๊กพูดถึงการกลัวล้ม การกลัวล้มเนี่ยคำว่ากลัวเนี่ยมันมีผลต่อเรื่องของภาวะจิตใจ เรื่องของจิตใจยังไงก็เชื่อมโยงกับร่างกายแน่นอน เพราะฉะนั้นการล้ม การกลัวล้ม แล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการล้ม สิ่งเหล่านี้สัมพันธ์กันทั้งสิ้นเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากหลายคนจะบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยห้ามล้มนะ เพราะถ้าล้มแล้วเนี่ยปัญหาตามมาเยอะมากๆ และก็สำคัญค่ะ ไม่ใช่แค่อย่างที่อาจารย์บุ๋มบอกนะคะ ว่าไม่ใช่แค่ปัญหากล้ามเนื้อกระดูกอย่างที่เราเข้าใจแล้ว มันมีปัญหาหลากหลายมาก แบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะ จะต้องประเมินจากอะไรได้บ้างคะอาจารย์
โดยรูปแบบตอนนี้ก็จะมีรูปแบบการประเมินอยู่หลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเอาไปใช้ทำอะไร ถ้าเกิดว่าในระดับประเทศของเรา เราก็จะมีเครื่องมือวัดที่จะมีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันระหว่างวิชาชีพนะคะ ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อให้เกิดมีความเฉพาะเจาะจง เช่นอยู่ในชุมชน หรือว่าอยู่ในจังหวัดนะคะ หรือบางครั้งเป็นคลินิกเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นการวัดมีความแตกต่างกันนะคะ วันนี้อยากจะมานำเสนอ เรียกว่าเป็น World Guideline นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ปัจจุบันทันด่วน แล้วก็คิดว่าน่าจะนำมาใช้ให้กับประชาชนของเราเนี่ยได้มีองค์ความรู้แล้วก็เอาความรู้นี้ไปใช้ในการป้องกันตัวเองแบบบูรณาการได้
เรียกว่าอัปเดต
อัปเดตอัปเดตมา
ค่ะ
อัปเดตให้ฟัง
มีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะ เริ่มต้นง่ายๆเลยคือเราลองถามตัวเองในสามคำถามนะคะ คำถามแรกเลยคือลองถามซิว่าเคยหกล้มไหมในหนึ่งปีที่ผ่านมา
อ่า คุณผู้ชมทางบ้านลองตอบคำถามอาจารย์ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
ค่ะ คำถามแรกคือหกล้มมาไหมในหนึ่งปีที่ผ่านมา อันที่สองคือรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคงเวลายืนนะคะ หรือเวลาเดินหรือเปล่า
ค่ะ ไม่มั่นคงคือ
รู้สึกว่าตัวเองใช่อาจจะรู้สึกว่ามีการเซ
เอียงเซ
หรือมีความรู้สึกว่าเดินแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่คล่องตัวไม่มั่นคงใดๆ ที่เราแปลความนี้ว่าฉันรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงนะคะ อันนี้คืออันที่สอง อันที่สามก็คือกังวลไหมกับการที่เราเนี่ยจะมีภาวะหกล้ม กังวลไหม ถ้าในสามคำถามนี้นะคะ ตอบมาแค่หนึ่งในสามก็พอค่ะ
มีปัญหาแค่อย่างเดียว
อย่างเดียวเราไปถามต่อเลยว่า ตรงนี้เรามีความรุนแรงมากน้อยขนาดไหนในการเกิดปัญหานั้น เราจะถามต่ออีกห้าคำถามคำถามที่จะต่ออีกถามอีกห้าคำถามคือจำได้ไหมคะว่าถ้าตอนนั้นล้ม เราบาดเจ็บตรงไหนบ้างไหม เพราะว่าการล้มจะมีความรุนแรงของการบาดเจ็บต่างกันบางคนล้มก็แค่ทรุดลงไปเฉยๆไม่มีอะไรบาดเจ็บเลยแต่บางคนล้มหัวแตก นะคะตรงนี้มันก็จะมีผลของความรุนแรงของการล้มที่ต่างกันอันนี้ข้อที่หนึ่งค่ะมีการบาดเจ็บไหมคะแล้วก็บาดเจ็บอะไรคิดไปด้วยอันที่สองก็คือว่าการล้มนั้นมากกว่าหรือเท่ากับสองครั้งต่อปีหรือเปล่า
ในหนึ่งปีนะ
ในหนึ่งปีนั้นนะคะที่ย้อนหลังไปอะค่ะมันมากกว่าหรือเท่ากับสองปีหรือเปล่าแปลว่าการล้มนั้นถ้าล้มซ้ำความรุนแรงต่างค่ะอันที่สามคือเรามีภาวะเปราะบางไหมคะสำหรับภาวะเปราะบางเนี้ยมันจะต้องมี criteria ในการวัดนะคะแต่เอาภาพง่ายๆเลยคือว่าถ้าเรามีรอยโรคเยอะแปลว่าเราเปราะบางมากกว่า อายุเราเยอะกว่าเราก็อาจจะมีเสี่ยงต่อการเปราะบางมากกว่า หรือภาวะต่างๆที่เรารู้สึกเหนื่อยนะคะต่อการเดินหรือต่อการทำงานใดๆแล้วก็มีภาวะเปราะบางมากกว่าตรงนี้อาจจะต้องมีการตรวจว่าเอ๊ะเรามีภาวะเปราะบางหรือเปล่า ภาวะที่สี่ค่ะที่เราอาจจะต้องถามตัวเองก็คือว่าตอนล้มตอนนั้นน่ะ เรานอนลงไป เราลุกขึ้นได้ไหม เราลุกขึ้นจากท่าล้มหรือไม่นอนเฉยๆหรือลุกขึ้นไม่ได้เลยไม่รู้ว่ามันเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนลุกไม่ได้เลยอันนี้ถ้าลุกไม่ได้กับลุกได้ต่างกันนะคะ
ค่ะ หมายถึงลุกขึ้นเองในระหว่างที่เราล้มอยู่ ลุกขึ้นเองหรือต้องมีคนมาช่วยลุก
เอาจริงๆแล้วภาวะของการลุกขึ้นเองเนี่ยกับคนช่วยลุกเนี่ยมันแตกต่างกันอันนี้คำถามดีมากเลยความหมายของการลุกขึ้นเองด้วยตัวเองอะค่ะลุกขึ้นได้ไหม เพราะว่าบางครั้งเรามีคนมาช่วยลุกเราจะไม่นับนะคะเพราะว่าการช่วยเนี่ยมันก็ถือว่าเราไม่ได้ทำเองความรุนแรงมันจะแตกต่างกัน สุดท้ายสุดเลยค่ะก็คือว่าตอนที่ล้มครั้งนั้นน่ะ มันมีภาวะของการหมดสติ หรือเราไม่สามารถที่จะโต้ตอบในส่วนใดได้ไหมถ้าในห้าข้อนี้นะคะเรามีปัญหาหนึ่งในห้า
ข้อเดียวเท่านั้นเอง
ข้อเดียวเท่านั้นเราจะจัดกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการล้มสูง แต่อย่าลืมนะคะว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ในห้าข้อนี้เขาบอกไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ไม่เกิดอาการอะไรเลยค่ะทั้งห้าข้อนี้เราจะมีอีกสองกลุ่มค่ะคือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำและความเสี่ยงปานกลางในกลุ่มที่บอกว่าในห้าข้อนี้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะต้องมาตรวจต่อค่ะวิธีการตรวจก็คือเราจะตรวจการเดินเร็วค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าตรวจการลุกขึ้นนั่ง แล้วก็กลับมานั่งที่เดิมนะคะ ถ้าเป็นภาษาของทางด้านกายภาพบำบัดเราก็ว่าตรวจ gait speed หรือตรวจ Time up and go นะคะ gait speed แปลว่าความเร็วในการเดินเนี่ยเขามีความเร็วการเดินเนี่ยน้อยกว่า ศูนย์จุดแปด เมตรต่อวินาทีหรือเปล่า แจงเดินช้ามากๆเนี่ยเหมือนจะกลัวล้มเนาะ
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ time up and go แปลว่าขณะที่นั่งเดินไป สาม เมตรนะคะ อ้อมกลับมานั่งจุดเดิม ใช้เวลามากกว่า สิบห้า วินาที นี้แปลว่ามีปัจจัยของการเสี่ยงล้ม ถ้าตรวจพบว่ามีปัญหาข้อใดข้อหนึ่ง จะมีความเสี่ยงปานกลาง แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยนะคะ เดินก็เร็วกว่า ศูนย์จุดแปด นะคะ แถมยังใช้เวลาน้อยกว่าอีกต่างหาก ตรงนี้สบายมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่น้อย จะเห็นได้ว่ากลุ่มมี สาม กลุ่มละ คือเสี่ยงน้อย เสี่ยงปานกลาง แล้วก็เสี่ยงมาก
เสี่ยงมาก
แต่ละกลุ่มให้การดูแลแตกต่างกันค่ะ ในกลุ่มที่เสี่ยงน้อยเราสามารถที่จะให้คำแนะนำหรือการดูแลตัวเองแบบใช้ physical activity ได้ แปลว่าใช้กิจกรรมทางกายได้เลย กิจกรรมทางกายมีอะไรบ้าง แปลว่าหนึ่งใช้รูปแบบของการทำกิจวัตรประจำวันมาเป็นการออกกำลังกายนะคะ หรือใช้งานอดิเรก หรืออาจจะใช้กีฬาบางตัวที่เราสนใจ ส่วนนี้เราสามารถดีไซน์ที่จะป้องกันตัวเองได้ แต่กลุ่มสองกลุ่มสามไม่ได้นะคะ อาจจะต้องได้รับการออกกำลังกายหรือการดีไซน์ท่าออกกำลังกายแบบเฉพาะด้วยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มสองสามารถทำกิจกรรมทางกายร่วมกับการออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายนี้จะต้องนักกายภาพบำบัดจะต้องมาดีไซน์เฉพาะคนค่ะว่าคุณมีปัญหาของความแข็งแรง หรือมีปัญหาการทรงตัว หรือมีปัญหาอื่นๆ ในการที่จะต้องดูแลเพิ่มเติม ส่วนอันที่สามนั้นจะต้องมีการดูแลร่วมกับวิชาชีพอื่นๆ อาทิเช่น บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของสายตาด้วย เลยทำให้มีปัญหาตรงนี้มองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นชัด บางทีอาจจะต้องดูแลกับคุณหมอตาในการที่จะทำให้ตาดีขึ้นนะคะ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องหูไม่ได้ยิน เสียงอะไรที่มันอันตรายเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับได้ เราก็จะล้มไปซะก่อน ไอ้ตรงนั้นก็ต้องไปดูแลเรื่องหูเช่นเดียวกันนะคะ เช่นการดูแลสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องมีการดูแลร่วมกันและดีไซน์เฉพาะคน
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในสามกลุ่มการดูแลของนักกายภาพบำบัดก็จะมีการออกแบบแตกต่างกันไป
แตกต่างกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ากล้ามเนื้อร่างกายเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การทำแบบประเมินแบบนี้เนี่ยจะต้องทำเป็นประจำเหมือนตรวจสุขภาพประจำปีไหมคะ
ค่ะ จริงๆการดูแลถ้าเกิดว่าเราตรวจเราเองแล้ว แล้วอยู่ในกลุ่มของเสี่ยงน้อยหรือเสี่ยงปานกลาง อย่างน้อยที่สุดนะคะ ควรจะตรวจ หนึ่ง ปีต่อครั้งมาประเมินอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง ให้มาประมาณ สามสิบ วัน เอาไม่เกิน สาม เดือนคือ เก้าสิบ วันนะคะ นี่คือเป็นส่วนของ World Guideline ที่เราควรจะต้องทำร่วมกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันดูแลผู้สูงอายุ ให้ตรงเฉพาะในแต่ละกลุ่มได้ดีขึ้นค่ะ จะมีอันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าโดยส่วนมากคนไข้อาจจะมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราลองเช็คด้วยตัวเองได้นะคะ คือเรียกว่าความดันต่ำจากการเปลี่ยนท่า คือเวลาเราวัดความดันโดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ท่านั่งแล้วก็วัดความดันนะคะ ก็จะมีค่าออกมาว่าความดันต่ำความดันสูง แต่ผู้สูงอายุมีอันหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือเราควรที่จะวัดความดันสองท่าด้วยกัน คือหนึ่งวัดความดันด้วยท่านอนนะคะ เราได้ค่าเลขมาค่าหนึ่งละ หลังจากนั้นให้ท่านยืนค่ะ โดยใช้เวลาห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที วัดอีกครั้งหนึ่งที่เดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขบนต่ำกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือตัวล่างต่ำกว่า สิบ มิลลิเมตรประหลอด คนเหล่านี้ค่ะจะมีปัญหาของการวิงเวียนศีรษะ สิ่งเหล่านี้มีปัจจัยของการเสี่ยงล้ม เพราะฉะนั้นเวลาเราดูแลคนไข้โดยเฉพาะผู้สูงอายุ แล้วบอกว่าเออรู้สึกวิงเวียนมึนๆ บางทีเราวัดความดันไม่แค่ท่าเดียวนะคะ วัดท่านอนแล้วมาวัดท่ายืนด้วย ตรงนี้เราก็จะได้ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางในการดูแลเรื่องของความดันตรงนี้ว่าจะต้องดูแลแบบไหน เพื่อให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุท่านนั้นร่วมไปด้วยค่ะ
เรียกว่าวันนี้นะคะเราได้แนวทางการเช็คให้ชัวร์แล้วก็เสริมความมั่นใจด้วยการวางแผนการบำบัดด้วยกายภาพบำบัดนะคะอย่างถูกต้องวันนี้ต้องขอบคุณความรู้จากอาจารย์บุ๋มนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ